ประนมมือ โยมได้ตั้งใจจุดบูชา สำรวมกายวาจานะ เจ้าภาพโรงทานอาหารกระป๋องข้างหลังก็เบาๆ ก่อนเนาะ ได้ศัพท์ใหม่นะ อาตมางงงนะ ศัพท์ใหม่ โรงทานอาหารกระป๋อง ประนมมือ ตั้งใจ เมื่อเสร็จเรียบร้อย เจริญพรคุณโยม คุณโยมพ่อ โยมพ่อของคุณโยมโอ โยมพ่อมาจุดตรงนี้ ขออภัย โยมพ่อมาจุดที่หลวงพ่อพระพุทธชินราช พระพุทธชินราชมา นี่ก็โยมพ่อนี่ก็เดินทางมาจากประเทศไทยนะ จุดเทียนนะพ่อ จุดเทียน เอาถ่ายรูป ญาติโยมประนมมือ
ว่าญี่ปุ่นเหรอ
หลวงพ่อพระครูพิพิธอยู่ข้างนอกหรือเปล่าครับ
คนขับรถมา
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะให้เบาเสียงเพลงนิดนึงนะ ข้างนอกถ้าได้ยินเสียงเบาเสียงเพลงให้นิดนึงนะ ใครเบาเสียงเพลงขอให้รวยแน่นๆ เลย ให้เบานิดนึงจะได้เข้าพิธี